เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆด้วยการกดติดตามให้เราด้วย
ถ้าท่านเคยสงสัยว่า คนที่ลบหลู่พระรัตนตรัยจะมีทางกลับใจได้หรือไม่ และหากเขาสำนึกได้ กรรมจะให้อภัยหรือเปล่า เรื่องนี้จะพาท่านไปพบคำตอบ ผ่านชายผู้เคยดูแคลนพระธรรมอย่างรุนแรง จนวันหนึ่งเขาต้องเผชิญเงาของกรรมที่ตามติดไม่เลือนหาย ขอเชิญท่านรับฟัง เงาของผู้ไม่ศรัทธา เรื่องราวแห่งการชดใช้และการกลับใจที่ไม่มีใครคาดคิด ในเมืองสาวัตถี ยามรุ่งอรุณยังไม่ทันปกคลุมทั่วท้องถนน เสียงสวดมนต์แผ่วเบาดังมาจากพระเชตวันมหาวิหาร แต่ในซอกซอยหนึ่งของตลาดด้านตะวันตก กลับปรากฏเสียงหัวเราะเย้ยหยันของชายหนุ่มชื่อสัตยวาทเป็นบุตรของคฤหบดีผู้มั่งคั่ง แต่ไม่เคยสนใจศาสนา แม้จะเติบโตมาในเมืองที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับบ่อยครั้ง เขากลับประกาศกร้าวต่อหน้าสาธารณชนว่า ไม่มีสิ่งใดศักดิ์สิทธิ์ไปกว่าตนเอง บุญบาปคือสิ่งสมมุติ พระรัตนตรัยเป็นเพียงตำนานสำหรับคนอ่อนแอ คำพูดของเขาสร้างความขุ่นข้องใจแก่คนในเมือง โดยเฉพาะเหล่าศากยบุตรผู้มีศรัทธา วันหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะซึ่งเดินบิณฑบาตผ่านย่านนั้นได้พบกับสัตยวาท สัตยวาทยิ้มเย้ยและพูดว่าท่านอรหันต์หรือ แล้วทำไมยังต้องออกมาขอข้าวจากชาวบ้านเล่า หรือนี่คือความหลุดพ้นที่ท่านว่า พระมหาโมคคัลลานะมิได้ตอบด้วยความโกรธหากแต่กล่าวเพียงว่า คนที่หลงอยู่ในความไม่เชื่อ มักตะโกนเสียงดังที่สุด เพราะใจยังไม่เงียบพอจะฟังคำจริง สัตยวาทหัวเราะเสียงดังยิ่งกว่าเดิม คืนนั้นสัตยวาทฝันแปลกประหลาด เขาเห็นตนเองเดินอยู่กลางลานว่างที่มืดมิด ในความมืดมิดนั้นมีเสียงหนึ่งดังก้อง ผู้ไม่เคารพในพระรัตนตรัยย่อมตัดรากแห่งปัญญาด้วยตนเอง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงข่มขู่ แต่เศร้าสร้อย เขาตื่นขึ้นมาเหงื่อชุ่มและความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ วันต่อมาเขาเดินทางไปยังพระเชตวันเพื่อพิสูจน์ด้วยตนเองว่า ศาสดาผู้นี้มีอะไรดีนักหนา เขาตั้งใจจะถามคำถามยากๆเพื่อทำให้พระพุทธเจ้าเงียบงันต่อหน้าคนหมู่มาก เมื่อไปถึงเขาได้เข้าเฝ้าโดยไม่มีใครขัดขวาง เพราะพระพุทธเจ้าทรงอนุญาต พระโคดมหากพระองค์ตรัสรู้จริง ย่อมรู้ได้ว่าข้าจะถามอะไรโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด พระพุทธเจ้าทรงยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วตรัสว่า ดูก่อนสัตยวาท เจ้าอยากถามว่าสิ่งใดคือแก่นแท้ของศรัทธา ทั้งที่เจ้าไม่มีศรัทธาใช่หรือไม่ ชายหนุ่มหน้าชา พระองค์มิได้หยุดเพียงเท่านั้น ศรัทธามิใช่ความงมงาย แต่คือประตูที่เข้าสู่การฟังพิจารณา และรู้แจ้ง หากเจ้าปิดประตูแต่ต้น เจ้าย่อมไม่เห็นอะไรเลย แม้มีแสงอยู่ตรงหน้า สัตยวาทเงียบไป ไม่ตอบโต้อะไรเลย หลังจากเหตุการณ์ในพระเชตวัน สัตยวาทเริ่มเงียบลงกว่าที่เคยเป็น เขายังไม่แสดงศรัทธา แต่ก็ไม่ปฏิเสธคำสอนของพระพุทธเจ้าอีก เขาเริ่มเดินทางไปตามวัดและเสนาสนะต่างๆ เพื่อสังเกตผู้ปฏิบัติธรรมโดยไม่เปิดเผยตน วันหนึ่งขณะเดินทางไปยังชนบท เขาได้ยินข่าวว่ามีพระอรหันต์ชื่อพระนิครนถะเสด็จมาพักใกล้บึงน้ำเก่า เขาไปถึงก่อนรุ่งสาง เห็นพระนิครนถะนั่งสมาธิอยู่ริมบึง ไม่มีใครอยู่รอบข้าง ไม่มีเสียงสวด ไม่มีพิธีกรรม สัตยวาทเดินเข้าไปถามอย่างสุภาพ ท่านอรหันต์ ใต้ฟ้านี้มีสิ่งใดควรนับถือจริงหรือไม่ พระนิครนถะลืมตาแล้วชี้ไปที่น้ำในบึง เจ้าลองชะโงกหน้าลงไปดูเงาตนเองในน้ำ สัตยวาททำตามและตกใจ เพราะในเงานั้นเขาไม่เห็นหน้า แต่เห็นดวงตาของตนเต็มไปด้วยเปลวเพลิง นั่นคือเงาของผู้ไม่ศรัทธา ผู้ที่ไฟในใจตนเองเผาเงาสะท้อนจนมืดมัว หลายเดือนต่อมา สัตยวาทห่มผ้าแบบคฤหัสถ์บวชพราหมณ์ เดินตามพระพุทธเจ้าในบางคราว พยายามฝึกเจริญเมตตาภาวนา แต่ลึกในใจยังมีเสียงหนึ่งที่คอยบอกว่า เจ้าทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้คนยกย่องว่าเปลี่ยนแปลง เพื่อเอาชนะคำครหาในอดีตหรือไม่ และแล้ววันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ฆราวาสในเมืองโกสัมพี สัตยวาทได้รับคำเชิญให้นั่งแถวหน้า แต่ทันทีที่พระองค์เสด็จมา ทรงหยุดมองเขาเพียงครู่เดียวแล้วตรัสว่า ศรัทธาที่มีแต่เปลือก ย่อมหลุดออกเมื่อถูกน้ำใจล้างเพียงเบาๆ เขาสะดุ้งเหมือนโดนเปิดโปง หลังจากนั้นเขาหลบหน้าผู้คน หยุดปรากฏตัวตามวัด จนวันหนึ่งเขาหายตัวไปจากเมืองสาวัตถีอย่างเงียบงัน หลายเดือนผ่านไป ไม่มีใครพบเห็นสัตยวาทอีกเลย มีข่าวลือแพร่กระจายว่าเขาออกจากเมือง ไปยังแคว้นห่างไกลเพื่อหลีกหนีความอับอาย แต่บางคนเชื่อว่าเขาอาจสละโลกไปแล้ว แต่ความจริงคือ เขาปลีกตนขึ้นไปบนภูเขาอุสุมนะ แหล่งสงบวิเวกของฤาษีและผู้แสวงธรรม เขาสร้างกระท่อมไม้เล็กๆริมผาอาศัยเพียงผลไม้และน้ำจากธารธรรมชาติ เขาตั้งจิตไว้ว่าจะค้นหาความจริงที่อยู่เหนือศรัทธา โดยไม่พึ่งพระรัตนตรัย ไม่ถือเอาศาสดาใด แม้กระทั่งพระพุทธเจ้า หากความเจริญมีอยู่จริง ต้องไม่ขึ้นกับใครแม้แต่พระพุทธเจ้า เขาคิดเช่นนั้น คืนหนึ่งท่ามกลางลมหนาว เขานั่งสมาธิจนถึงยามสาม ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงคนแก่แหบพร่าดังจากหลังต้นไม้ใหญ่ เจ้าหลบหนีจากศรัทธา แต่เจ้าหลบพ้นเงาของตนเองแล้วหรือ สัตยวาทลืมตา แต่ไม่เห็นผู้ใด ทว่าเสียงนั้นเหมือนสั่นสะเทือนอยู่ภายในใจเขาเอง เช้าวันถัดมา ขณะเขากำลังจะตักน้ำจากลำธาร เขาเห็นเงาของตนเองในน้ำ แต่เงานั้นแปลกประหลาด มันก้มหน้าเหมือนกำลังร้องไห้ ทั้งที่เขาเองยืนเฉยๆ เขาตะลึงรีบถอยออกมา แล้วหัวเราะเย้ยตนเอง นี่เราคิดมากไปแล้วหรือ หรือจิตเรากำลังแยกแยะไม่ได้ ความสับสนเริ่มปกคลุม แม้เขาเงียบสงบจากโลกภายนอก แต่ความคิดภายในกลับกึกก้องกว่าเดิม หลังจากนั้นไม่กี่วัน เขาเดินลงจากภูเขาเพื่อหายาสมุนไพรในหมู่บ้านเล็กๆ และบังเอิญได้ยินชาวบ้านสนทนากันถึงข่าวที่สะเทือนใจ ได้ยินว่าในเมืองสาวัตถีมีคนใกล้ตาย แต่กลับฟื้นเพราะได้ฟังธรรมเพียงประโยคเดียวจากพระศาสดา ใช่ เป็นนักเลงคนหนึ่งที่เคยสบประมาทพระสงฆ์ แต่พอฟังธรรมกลับน้ำตาไหลพูดไม่ได้ไป3 วัน สัตยวาทฟังแล้วนิ่งงัน รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งสะเทือนในใจ เขาคิดกับตนเองว่า ทำไมคนเช่นนั้นยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ แล้วเราเล่า นี่คือจุดเปลี่ยนในใจ ที่เขาเองก็ไม่ยอมรับว่ากำลังเกิด ศรัทธารูปแบบใหม่ขึ้นในใจเขา โดยไม่ผ่านพิธีกรรมใด เขากลับขึ้นเขาด้วยใจที่ปั่นป่วน และคืนนั้นเขาฝันถึงบุรุษชราผู้นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายชราเงียบงันไม่พูดอะไรเลย แต่มือกลับยื่นเศษกระจกชิ้นหนึ่งให้ สัตยวาทรับมาและเมื่อมองในกระจก เขาเห็นภาพต่างๆ ตอนที่เขาเยาะเย้ยพระมหาโมคคัลลานะ ตอนที่พระพุทธเจ้ามองเขาอย่างอ่อนโยน ตอนที่เขาพยายามสมาทานศีลแต่ใจยังไม่ยอมรับ ภาพสุดท้ายคือภาพเขาเอง นั่งเงียบๆอยู่บนเขาแต่ล้อมรอบด้วยหมอกสีดำหนาทึบ เจ้าสร้างภูเขานี้จากความเย่อหยิ่ง ไม่ใช่จากการแสวงธรรม เสียงหนึ่งดังจากในกระจก เขาตื่นขึ้นด้วยน้ำตา และในใจรู้ทันทีว่า เขาไม่อาจเรียนรู้ธรรมโดยปฏิเสธครู เขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับสู่พระเชตวันมหาวิหาร เมื่อเขามาถึงพระเชตวัน ฟ้ายังไม่ทันสว่าง พระภิกษุหลายรูปจำเขาได้ แต่ไม่มีใครกล่าวโทษหรือห้ามปราม พวกเขาเพียงมองด้วยแววตาเงียบสงบ เขาก้มกราบหน้าวิหารและเอ่ยเสียงแผ่ว ข้ามาไม่ใช่เพื่อแสดงความเปลี่ยนแปลง แต่เพื่อขอฟังด้วยใจที่ไม่ปฏิเสธอีก พระพุทธเจ้าทรงเสด็จออกจากวิหาร ทรงทอดพระเนตรเห็นสัตยวาทแล้วตรัสว่า ดูก่อนสัตยวาท ประตูแห่งศรัทธามิได้อยู่ภายนอกให้ใครเปิดให้ หากแต่อยู่ในใจตนเอง เจ้าเพิ่งเปิดมันแล้ว สัตยวาทกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เขาทรุดลงกับพื้น รู้ในวินาทีนั้นว่า ศรัทธาไม่ใช่ความงมงายที่เขาหลบหนี แต่คือการวางอัตตาลงชั่วขณะหนึ่งเพื่อเปิดใจรับแสงธรรม แม้สัตยวาทจะกลับมาสู่พระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์ก็ยังไม่ได้ตรัสเทศนาธรรมโดยตรงกับเขา แต่ให้เขาร่วมกิจวัตรของหมู่สงฆ์อย่างผู้เฝ้าศึกษา ทุกเช้าตรู่เขาออกบิณฑบาตกับภิกษุรูปอื่น แม้จะไม่ได้บวชแต่ก็วางใจอ่อนน้อมเหมือนสามเณร เขาเริ่มฟังธรรมอย่างจริงจัง และครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถึงผู้มีศรัทธาในสิ่งที่ควรศรัทธา จะยังปัญญาให้เจริญ เขารู้สึกเหมือนถูกตรัสถึงตนเอง คืนหนึ่งหลังจากฟังธรรมจบ พระมหาโมคคัลลานะเดินเข้ามาหาเขาอย่างเงียบๆ ดูก่อนสัตยวาท เจ้าฟังธรรมอย่างตั้งใจ แต่ยังมีบางอย่างในใจเจ้าที่ไม่กล่าวออกมา สัตยวาทนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบอย่างยอมรับ ข้าเคยคิดว่าธรรมะไม่จำเป็นต้องมีพระพุทธเจ้า แต่ยิ่งเดินไกลก็ยิ่งพบว่าหากไม่มีครูใจคนจะหาทางได้อย่างไร รุ่งเช้าถัดมา ขณะสัตยวาททำความสะอาดวิหาร เขาเกิดอาการปวดศีรษะและตาพร่าจนทรุดลง พระอานนท์จึงช่วยพาเขาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระองค์ทอดพระเนตรเขาด้วยพระเนตรเมตตาและตรัสว่า ดูก่อนสัตยวาท ผลแห่งกรรมบางประการไม่อาจเลี่ยงได้ แม้จะสำนึกแล้วก็ตาม พระองค์ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติว่า ครั้งหนึ่งสัตยวาทเคยเป็นนักบวชผู้เย่อหยิ่ง และดูหมิ่นพระปัจเจกพุทธเจ้าว่า ผู้นั้นมิรู้ธรรมแม้เสี้ยวหนึ่งของเราด้วยซ้ำ กรรมที่เขาเคยกล่าววาจาดูหมิ่นผู้อริยะนั้นยังติดตามให้ผล แม้ชาตินี้จะเริ่มสำนึกก็ตาม สัตยวาทน้ำตาไหลพลางก้มกราบ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จะมีทางใดที่กรรมนี้จะบรรเทาได้ พระพุทธเจ้าตรัสตอบด้วยสุรเสียงเรียบนิ่ง เมื่อศรัทธาแท้ปรากฏ กรรมเก่าก็จะมีโอกาสอ่อนแรงลงไปได้ หากบุคคลตั้งใจสร้างเหตุใหม่ที่เป็นกุศลโดยไม่ย่อท้อ หลังจากวันนั้น สัตยวาทตั้งใจฟังธรรมโดยไม่ขาด ไม่พูดคำใดที่ผิด ไม่คิดดูหมิ่นใครอีก แม้แต่คนที่เขาเคยไม่ชอบในอดีต แต่แล้ววันหนึ่งกลับเกิดสิ่งไม่คาดคิด พระเทวทัตได้เดินทางกลับมายังพระเชตวันชั่วครู่หนึ่ง ก่อนออกไปยังอิสิปตนมฤคทายวัน แม้พระเทวทัตเคยล่วงเกินพระพุทธเจ้าอย่างรุนแรง พระองค์ก็ยังแสดงเมตตา สัตยวาทเห็นพระเทวทัตในขณะนั้น พลันรู้สึกโกรธขึ้นมาในใจอย่างไม่รู้ตัว เขาคิดว่าขนาดพระพุทธองค์ยังเมตตาผู้ทรยศอย่างนั้น แล้วคนอย่างเราจะหวังอะไรได้จริงหรือ เขาสะดุ้งตกใจที่ตนยังมีเงาของความดูหมิ่นและเปรียบเทียบแฝงอยู่แม้จะศรัทธาแล้ว เขาเดินไปถามพระอานนท์ว่า ศรัทธาของข้ามันไม่มั่นคงใช่หรือไม่ พระอานนท์เพียงยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ศรัทธามิใช่ความแน่นิ่ง หากแต่คือการที่ใจไม่ล้มเลิกแม้จะเห็นเงาแห่งอวิชชาในตัวตนเอง คืนนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมสัตยวาทถึงศาลาเล็กที่เขาพำนักอยู่ โดยมีเพียงพระอานนท์ตามเสด็จ พระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงอ่อนโยน ดูก่อนสัตยวาท เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีสัตว์โลกมากมายที่แม้จะยังไม่หมดกิเลส แต่ก็ได้ปกป้องตนจากอบาย เพราะเห็นเงาแห่งตนเองอย่างไม่หลอกลวง เจ้าเห็นเงาความเย่อหยิ่ง เงาความโกรธ เงาความดูหมิ่น นั่นคือสติอันประเสริฐ หากเจ้ายังมีศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างไม่หวั่นไหว เงานั้นจะกลายเป็นแสงนำทางได้ในที่สุด สัตยวาทยกมือขึ้นพนมแล้วกล่าวทั้งน้ำตา ข้าพเจ้าขอวางใจลง ณ บัดนี้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อเป็นผู้วิเศษ แต่เพื่อไม่กลับไปสร้างกรรมที่เคยสร้างอีก พระพุทธองค์ตรัสสรุป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ศรัทธาอันประกอบด้วยปัญญา คือการเห็นเงาแห่งตนเองและไม่หลบตา ธรรมเทศนานี้ในภายหลังกลายเป็นหมวดธรรมที่กล่าวถึงศรัทธาด้วยปัญญา ซึ่งเป็นหนึ่งในเบญจธรรมสังเคราะห์ หลายวันผ่านไป พระอานนท์ได้รับข่าวจากภิกษุรูปหนึ่งในโกสัมพีว่า ชาวเมืองบางกลุ่มเริ่มพูดกันว่า มีชายชื่อสัตยวาทผู้เคยลบหลู่พระรัตนตรัย แต่บัดนี้มาใกล้ชิดพระศาสดา พระองค์เลือกโปรดผู้ใดกันแน่ เสียงซุบซิบลามไปถึงนักบวชนอกพุทธศาสนา พวกเขาเริ่มยุยงให้ชาวเมืองสงสัยในความเที่ยงธรรมของพระพุทธเจ้า แม้สัตยวาทมิได้ทำสิ่งใดผิด แต่ข่าวลือนั้นก็กระทบใจเขาอย่างแรง เขาถามพระอานนท์ด้วยดวงตาเต็มไปด้วยคลื่นของความลังเลว่า ข้าเป็นภาระของพระองค์หรือไม่ พระอานนท์ตอบเพียงสั้นๆ การที่พระองค์ทรงโปรดเจ้ามิใช่เพราะเจ้าเคยดี แต่เพราะเจ้าไม่หลบหนีการกลับใจ สัตยวาทนิ่งไปเนิ่นนาน ก่อนจะกล่าวเบาๆ ศรัทธาแท้อาจจะไม่ต้องมีเสียงปรบมือจากผู้คนเลยก็ได้ ในค่ำวันนั้นเอง พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมแก่ภิกษุจำนวนมากที่ศาลาธรรม และสัตยวาทก็ถูกเรียกให้นั่งอยู่แถวหน้า ท่ามกลางสายตาของหลายคนที่ยังสงสัยในเขา พระองค์ตรัสธรรมเทศนาเรื่อง ผู้กลับใจจากความหลงผิดด้วยสัมมาทิฏฐิ ย่อมมีค่ากว่าสัตบุรุษผู้ไม่ได้เคยล่วงผิดแต่แรกหากไร้เมตตา เมื่อจบธรรมสัตยวาทเดินออกไปอย่างเงียบๆ แต่มีชายชราคนหนึ่งเดินตามมาจับมือเขา เจ้าคือชายที่เคยว่าพระพุทธเจ้าว่าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาใช่หรือไม่ สัตยวาทพยักหน้าโดยไม่หลบตา ชายชรานั้นกลับยิ้มแล้วกล่าวว่า ข้ายังไม่กล้ารับผิดกับสิ่งที่เคยประมาทเลย เจ้ากล้ายิ่งกว่าข้า นั่นคือครั้งแรกที่สัตยวาทร้องไห้โดยไม่มีความละอาย น้ำตานั้นมิได้มาจากความทุกข์ แต่จากการเข้าใจตนเองในความจริง วันหนึ่งสัตยวาทนั่งเฝ้ารอพระพุทธเจ้าที่ใต้ต้นไม้ในลานสงบเงียบ เขารู้สึกว่าอยากกราบทูลคำถามสุดท้าย เพื่อเข้าใจสิ่งหนึ่งที่ค้างคาในใจเขามานาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุใดพระองค์จึงไม่เคยด่าว่าข้าเลย ทั้งที่ข้าเคยกล่าวล่วงเกินมากมาย พระพุทธเจ้าทรงยิ้มและตรัสว่า ดูก่อนสัตยวาท เปลวไฟที่ลุกโชนอยู่ย่อมไม่ดับได้ด้วยไฟอีกกองหนึ่ง เรามิได้หวังให้เจ้ารู้สึกผิด แต่หวังให้เจ้ารู้เท่าทัน และแปรเปลี่ยนใจนั้นให้ตั้งมั่นในสัมมาทิฏฐิ เมื่อนั้นศรัทธาจึงจะเกิดจากภายใน คำตอบนี้ทำให้สัตยวาทเข้าใจในวินาทีนั้นเองว่า ความเงียบของพระศาสดาไม่ใช่เพราะไม่รู้ ไม่ใช่เพราะอภัย แต่เป็นเพราะความเมตตาที่ไม่ต้องการซ้ำเติมผู้ล้ม คืนวันหนึ่ง สัตยวาทได้ยินเสียงทะเลาะจากภิกษุหนุ่มสองรูปด้านหลังศาลา มีการโต้เถียงเรื่องข้อวัตรปฏิบัติ หนึ่งในนั้นกล่าวอย่างกราดเกรี้ยวว่า เจ้าไม่มีสิทธิ์สอนธรรม ขนาดสัตยวาทยังอยู่กับพระศาสดาได้ แล้วพวกเราจะต้องเคร่งทำไม เสียงนั้นทิ่มแทงใจเขาราวกับหอกที่เคยเป็นของตนในอดีต สัตยวาทเดินเข้าไปเงียบๆแล้วกล่าวว่า อย่าใช้ข้าเป็นข้ออ้างในการไม่สำรวม ข้าผิดมาแล้ว และวันนี้ยังเรียนรู้ที่จะไม่กลับไปผิดอีก ภิกษุหนุ่มนิ่งไปก่อนจะยกมือขึ้นพนมช้าๆ สัตยวาทเงยหน้ามองฟ้า ท้องฟ้ายามใกล้รุ่งยังมืดอยู่แต่เส้นขอบฟ้าก็เริ่มมีแสงเล็กๆลอดออกมาแล้ว เขารู้แล้วว่าศรัทธาไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆ แต่มันคือการเดินผ่านเงาในใจตนซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความจริงใจ รุ่งเช้าขณะสัตยวาทกวาดลานวัดตามกิจวัตร เงาของชายแปลกหน้าก็ทอดยาวมาทางเขา เจ้าคือสัตยวาทหรือไม่ ชายคนนั้นมีท่าทีเยือกเย็น แต่ดวงตาแฝงแรงอาฆาตราวกับรู้จักสัตยวาทมาแต่เก่าก่อน ข้าเคยเป็นภิกษุในวัดแห่งหนึ่งทางตอนเหนือ ก่อนที่วัดนั้นจะถูกกลั่นแกล้งจนเสื่อมลง เพราะคำพูดของชายผู้หนึ่ง ผู้ที่เคยกล่าวหาว่าพวกเราอวดอ้างธรรมผิดๆต่อหน้าพระราชา ชายคนนั้นยื่นแผ่นไม้จารึกชื่อวัดและวันที่เกิดเหตุขึ้นมา มันคือลายมือของสัตยวาทเองเมื่อหลายปีก่อน ขณะที่เขายังเป็นนักคิดจอมโต้เถียง ผู้ไม่เชื่อในพระศาสนา และต้องการหักล้างพระวินัยด้วยวาทะอันเฉียบคม สัตยวาทหน้าซีด เขานึกได้ทันทีว่าสิ่งที่เคยพูดไปในอดีต ได้ทำลายศรัทธาของคณะสงฆ์หนึ่งลงทั้งระบบ ชายผู้นั้นพูดต่ออย่างแน่นิ่ง พระภิกษุหลายรูปสึก บ้างกลับไปหาชีวิตในทางโลก บ้างจบชีวิตด้วยความสิ้นหวัง เจ้าเคยฆ่าศรัทธาของผู้อื่นด้วยคำพูดที่เจ้าคิดว่าจริง สัตยวาทก้มลงกราบ ข้าไม่อาจย้อนอดีต แต่ข้าจะใช้ลมหายใจที่เหลือ บำเพ็ญเพียรเพื่อถวายแก่พวกท่าน ชายผู้นั้นมองสัตยวาทเงียบๆแล้วกล่าวว่า ข้าเฝ้าตามเจ้าเพื่อแก้แค้น แต่สิ่งที่ข้าเห็นวันนี้ทำให้ใจข้าไม่อยากแก้แค้นอีกแล้ว เขาวางแผ่นไม้ลงที่หน้าเท้าสัตยวาทแล้วจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย เย็นวันนั้น พระพุทธเจ้าทรงออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน ทว่าชาวเมืองบางส่วนหลีกเลี่ยงไม่เข้าใกล้ บ้างแสร้งทำเป็นไม่เห็น เพราะข่าวลือเรื่องสัตยวาทยังไม่จางหาย แต่พระองค์ยังคงดำเนินอย่างสงบ มือถือบาตรเปล่า เมื่อกลับถึงวิหาร พระอานนท์เรียนถามว่า เหตุใดพระองค์จึงไม่แสดงฤทธิ์ หรือไม่ชี้แจงให้ชาวบ้านเข้าใจ พระองค์ตรัสว่า เราจะบรรเทาความไม่ศรัทธาด้วยปาฏิหาริย์ได้อย่างไร ในเมื่อศรัทธานั้นเกิดจากใจ มิใช่จากภาพลวงตา จากนั้นพระองค์ทรงหันไปหาสัตยวาทแล้วตรัสว่า ดูก่อนสัตยวาท แม้เราจะตักบาตรเปล่า แต่หากใจยังเต็มด้วยธรรม ย่อมไม่หิวโหย ผู้ที่เห็นพระรัตนตรัยด้วยปัญญา ย่อมไม่อาศัยเสียงชื่นชมของโลกเป็นอาหารใจ สัตยวาทพนมมือแล้วกล่าวเบาๆ ข้าจะเป็นบาตรที่ไม่เปล่าอีกต่อไป พระพุทธเจ้า ข้าจะไม่ให้ใจข้าหิวธรรมอีกเลย พระพุทธเจ้าเสด็จออกแสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนออกจากโกสัมพี ประชาชนทั้งเมืองมารวมตัวที่ลานธรรมใหญ่ หนึ่งในนั้นคือชายชราใบหน้าเคร่งขรึมผู้เคยปฏิเสธคำสอนทุกอย่าง บัดนี้นั่งอยู่แถวหน้าโดยมีสัตยวาทนั่งใกล้เคียง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ไม่มีศรัทธาไม่ใช่ผู้ผิด หากแต่เป็นผู้ยังไม่เห็นด้วยตนเองว่าพระรัตนตรัยคือที่พึ่งจริงแท้ อย่าด่าว่าเขา อย่าไล่เขา แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ดับเงาแห่งความไม่ศรัทธาได้ ไม่ใช่การชี้หน้าด่า แต่คือแสงจากความจริงที่ยืนยาว พระองค์หันไปทางสัตยวาทและตรัสโดยไม่เอ่ยนาม บุคคลผู้หนึ่งเคยเผาศรัทธาของผู้คนมากมายด้วยคำลบหลู่ แต่วันหนึ่งเขากลับมาหอบเถ้าธุลีเหล่านั้นมาโรยรอบต้นศรัทธาใหม่ที่เขาปลูกไว้ในใจตน และบัดนี้มันได้แตกหน่อแล้ว ลานธรรมเงียบกริบ ชายชราผู้ไม่ศรัทธายกมือขึ้นพนม โดยไม่อาจอธิบายได้ว่าเกิดจากอะไร สัตยวาทหันไปมองและเห็นตนเองในอดีตสะท้อนในสายตาชายผู้นั้น ขณะพระองค์เสด็จกลับ ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆครึ้ม แต่แสงทองจากขอบฟ้ายังคงส่องลอดเมฆลงมาทาบพื้นดิน ราวกับธรรมะกำลังพูดว่า แม้มีเงาแต่แสงไม่เคยหายไป สรุปธรรมะจากเรื่อง ผู้ไม่มีศรัทธามิใช่ศัตรูของพระธรรม แต่คือผู้ยังไม่เห็นพระธรรมในตนเอง อย่าดูแคลนผู้เคยลบหลู่ หากเขายังมีแรงสำนึก ความศรัทธาที่ฟื้นจากเถ้าถ่าน ย่อมแข็งแรงกว่าศรัทธาที่ไม่เคยถูกทดสอบ พระรัตนตรัยมิใช่สิ่งให้เชื่อเพราะเสียงคน แต่คือที่พึ่งแห่งใจที่เข้าใจโดยปัญญา เงาที่เคยทาบทับใจเรา อาจไม่ใช่เงาของคนอื่น แต่อาจเป็นเงาของความไม่ศรัทธาที่เราเคยมีเองในอดีต หากท่านเคยหลงลืมพระรัตนตรัย เรื่องนี้ขอเป็นแสงเล็กๆเพื่อเตือนใจ หากชอบเรื่องเล่าแนวธรรมะลึกซึ้ง มีข้อคิดจากพระไตรปิฎก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆที่อาจเปลี่ยนหัวใจของเราไปตลอดชีวิต